สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำรุ่น Isuzu Highlander LDA โฉม 2023 นะครับพูดง่ายๆก็คือรุ่นแคปนั่นแหละครับนะครับ รุ่นนี้นะครับเดิมทีเป็นรุ่นที่มียอดขายที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับรุ่น LDA นะครับเรามาดูกันนะครับว่าลักษณะภายนอกนะครับมีอะไรที่แตกต่างไปจากรุ่นเดิมบ้างนะครับ จากรุ่น 2022 บ้างนะครับ เรามาเริ่มที่กระจังหน้าเลยนะครับ กระจังหน้า นะครับกระจังหน้าไฟส่องสว่างไฟสูงไฟต่ำนะครับโอเคนะครับในลักษณะด้านหน้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ว่าจุดที่เปลี่ยนแปลงนะครับ จุดที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับได้เห็นดังได้ชัดเจนก็คือตัวลายล้อแม็กนะครับเห็นไหมล้อแม็กรุ่นโฉม 2023 นะมันจะเป็น 6 แฉกนะครับจะเป็นสีบรอนซ์นะครับแม็กใหญ่ขึ้นนะครับขอบล้อเป็นขอบ 17 เหมือนเดิมนะครับนี่คือสิ่งเดียวจุดเดียวนะครับที่อีซูรุ่น 2023 Highlander LDA ที่มีการเปลี่ยนแปลงครับอย่างอื่นนะครับเหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ราคาไม่มีการปรับเพิ่มนะครับ เพิ่มอย่างเดียวก็คือว่าเพิ่ม ปีรถนะครับจาก 2022 เป็น 2023 นะครับนี่เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับใน ช่วงปลายปีนี้นะครับปลายปีต้นปีนะสำหรับใครที่วางแผนที่จะออกรถยนต์ใหม่นะไม่ควรพลาดนะครับ ตอนนี้เรามีให้เลือกอยู่ด้วยกัน4สีนะครับ สีที่เราตัดไปนะครับก็คือสี ส้มนะครับไม่มีแล้วนะครับ เราจะยังเหลือคงไว้ก็คือสีขาว สีบรอนซ์สีดำแล้วก็สีเทาแลมโบนะครับมีให้เลือก4สีนะครับใครที่สนใจนะครับก็สามารถ inbox นะครับ inbox หรือว่าทักแชทเข้ามาคุยกับผมจอห์นวิชพาสได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ